ผลผลิตในสวน เฮ้ย ยังเหนื่อยเลยครับวันนี้ ฝนตกมาก็น้ำได้หน่อยเดียว อันนี้ พอดีวันนี้ก็เลยมา วันอาทิตย์มาเย็บขอบนะครับ ทำไอ้สมอบก เป็น เหล็ก หกหุน งอโค้งปลายแหละความยาวก็ประมาณ11 เซน10 เซน ก็ตีเย็บขอบบ่อครับรอบเลย เพราะว่ากันมันพยางมันไหลลง ยึดรอบบ่อทั้งหมดหมุด250 ตัว ก็ รอแค่ น้ำฝนมาหน่อย แล้วก็แต่งขอบบ่อนิดนึงพอดีนึกว่าน้ำมันจะสูงครับ ก็เลยเอาทั้ง กระถางบัว ไม่ใช่กระถางมันเป็นกะละมัง กะละมังที่มันแตกๆกะละมังซักผ้าเรานี่แหละครับ เนี่ยเสร็จแล้วก็ เอาบัวสาย บัวสายหรือบัวที่เรากินสายกันเนี่ย เดิมทีไปซื้อเขาเนี่ยตอนกระถางเล็กๆเขาบอกว่าแดงอินเดีย มันกระถางเล็กแล้วก็ดอกเล็กๆมันก็ออกสีแดง เขาบอกว่าได้ชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งว่างั้นเถอะ บรรดาบัว ก็เลยซื้อมาปลูกปลูกไปปลูกมาเอ้ากลายเป็นบัวสาย สภาพมันก็เป็นประมาณนี้แหละครับแต่ก็ดีครับปลูกไปก็เดี๋ยวสักหน่อยเราก็ เด็ดสายมันขึ้นกินได้ เอาไว้เป็นพี่เลี้ยงปลาเวลานั้นปล่อย ก็มีอยู่ 1 2 3 4 4กระถาง มันก็แยกได้นะครับอีกกระถางหนึ่งก็แยกได้ก็นี่ ไอ้บ่อเล็กเนี่ยจะเป็นบัวที่ออกแนวดอกสีชมพูมั่งสีม่วงมั่ง นี่เป็นบัวสวยงาม ส่วนอันเนี้ยกระถางนี้นี่เป็น ก็เรียกผัก อะไรล่ะลืมชื่อซะแล้ว ชอบกินซะด้วยนะครับไอ้ผักไอ้เนี้ย ไอ้เขาเรียกผักขะแยง ดินใส่แล้วก็เขาเอามาขายแล้วก็เด็ดจิ้ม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  เดี๋ยวพอได้น้ำได้อะไรเดี๋ยวมันก็ฟื้น สรุปแล้วก็ได้ประมาณนี้ครับนี่ วันนี้วันอาทิตย์ก็ได้มาเย็บบ่อแล้วก็ทำ กระถางบัวลงในบ่อที่เหลือก็ รอฝนเข้าครับ รอฝนเข้าถ้ามัน น้อยมากแล้วก็เติมน้ำเอา ก็ปล่อยไว้ประมาณนี้ครับค่ำแล้ววันอาทิตย์ สรุปแล้ว2 รอบนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ถ่ายทุเรียนลงเลย มีแต่มา ยุ่งกับไอ้งานอย่างนี้อยู่ ทำพวกของใส่ไก่แล้วก็เย็บขอบแล้วก็ปูพยางแล้วก็มัวแต่มาดูว่าเรื่องของน้ำเทสมันอยู่ไม่อยู่ พายุเข้าแล้วได้น้ำเยอะขนาดไหนก็ประมาณนี้แหละครับ จากสภาพนะครับนี่ จน สวนอินทผลัม เรียกว่า <laughs> ไม่มีเวลาแต่งกันเลย ก็มันมี ก็เริ่มดูดีแล้วครับมีบ้าน หลังเล็กๆในสวนแล้วก็มีคลองไส้ไก่ อีกสักหน่อยก็จะหาปลาพวก บรรดาพวกปลากินพืชอะ ทั้งหลายแหล่รวมๆกันมาเลย ปลาดุกปลาช่อนปลาหมอ ปลายี่สบปลาบึกปลาอะไรก็ช่างที่มันเป็นปลากินพืชนะครับที่มันไม่กินกันเองอะ เอามาลง แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำ ตะข่ายล้อมอีกทีหนึ่งเผื่อเวลาฝนหนักๆหรือน้ำท่วมปลาออกเนี่ย เหลืออีกตะข่ายล้อมรอบ แล้วก็แต่งดีๆน้ำเต็มบ่อก็เริ่ม พอให้มันเป็นตะไคร่น้ำก่อน เดี๋ยวต้องทำแซนด์วิชให้ปลามันอีก ก็ยังค่อนข้างอีกใช้เวลาอีกนานพอสมควรครับ เนื่องจากต้องทำหลายอย่างให้มันลงตัวก่อน แล้วก็ได้น้ำเต็มที่แล้วถึงจะซื้อปลามาปล่อย ก็ตามสภาพครับประมาณนี้แล้วก็พวกนี้นี่ที่ปลูกไว้นี่เป็น น้อยหนามั่ง อันนี้เป็น กล้วยหอมอิสราเอล ฝั่งนู้นก็เหมือนกันที่แยกออกจากของเก่ามานะครับมาปลูก1 2 3 4 ต้น นอกนั้นก็จะเป็นแทรก น้อยหนาไป ก็พยายามปลูกให้มันผสมผสานกันหลายๆอย่างอ่ะ ก็ออกทำนองค่อนข้างเรียกว่ารกพอสมควรครับ เรียกว่าสองคน ช่วยกันทำ มันก็จะได้ประมาณเนี้ยและอาทิตย์หนึ่งก็มาทีหนึ่ง บางทีก็ อาทิตย์เว้นอาทิตย์ มาตามดูของ สาลี่นะครับสาลี่สีทอง มันเป็นต้นไม้ที่แบบ เวลานั้นมันก็ร่วงหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือแล้วโผล่ยอดโดดๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับโผล่แบบเนี้ยเสร็จแล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่ ไอ้ต้นพันธุ์เนี้ย มันจะงามพึบแล้วก็พุ่งยาวเลยมันก็ไม่ใช่ เหมือนกับแอปเปิลก็เหมือนกัน เนี่ย พองามไปดีๆพอเจอหน้าสักพักนึงก็จะเปลี่ยนใบหมด ร่วงหมดเหลือแต่ก้าง เสร็จแล้วก็แตกขึ้นมาใหม่ เป็นต้นไม้แบบชนิดหนึ่ง นี่ก็เหมือนกันครับนี่ เอ้ยมีกาฝากด้วยครับนี่ กาฝาก ทิ้งครับ ไม่ต้องเสียดายครับ ตัดออกเดี๋ยวมันแตกขึ้นมาใหม่ มันมีกาฝากด้วย จะเอาแอปเปิลเดี๋ยวดันได้กาฝาก อันนี้ไผ่ กิมซุงนะครับ ไม่ได้มาดูอาทิตย์ที่แล้วมัวแต่ทำบ่ออยู่ เรียกว่าหนอบินไปสี่หนอ คง ต้องตัดไอ้พวกที่บินบินลงมันจะได้ไม่ขึ้นกอใหญ่ คือเจตนาปลูกกินหน่อไม่ได้เจตนาเอาต้นมันว่างั้นเถอะเดี๋ยวจะวกกลับมาตัดอีกสี่หน่อเนี่ย เสร็จแล้วมาดูนี่ครับนี่ อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับนี่ ที่พอง ดูแล้วเนี่ยคือ อันนี้คือส้ม ปลูกน้ำสายยางไม่ค่อยได้ลดครับนานๆมาทีลดให้แต่ว่าไม่ตาย กับถูกกับพื้นที่แถวนี้ครับนี่ ดินแบบนี้แล้วก็อีบลกๆนี้แหละ เป็น ต้นส้ม เข้าใจว่าส้มเขียวหวานนะครับตอนซื้อมานี่ก็เลยลืมถามว่าส้มอะไรน่าจะเป็นส้มเขียวหวานนั่นแหละ กับดินดำ ดินดำมั่งป่ารกมั่ง กับต้นส้ม กับอยู่ได้ นี่ถ้าธรรมดาเนี่ยปลูกไม่ได้รดน้ำไม่ได้อะไรมันเนี่ยส่วนมากมันจะตายครับ อันนี้กลับกลายเป็นงาม มันก็แตกขึ้นมาใหม่ นอกนั้นก็จะเป็นน้อยหน่า เริ่มเหลืองแล้วครับนี่ ก็ค่อนข้างออกดกนะครับไอเนี่ย ใช้ได้เลยแหละ ก็สภาพสวนก็รวมๆก็ประมาณนี้แหละครับ ก็จะมีอินทผลัมมั่งแอปเปิลมั่งสาลี่มั่งแล้วก็น้อยนามั่ง ส่วนพวกมะม่วงอย่างอื่นก็อยู่อีกถัดอีก ไปอีกด้านหนึ่ง ก็ เรียกว่าพยายามพัฒนาให้มันขึ้นมาเรื่อยๆกับ กลายเป็นสวนผสมอ่ะ เกลือนี่กับพันธุ์ดีดีครับนี่ ก็โดยประมาณนี้ของเก่าแต่ก่อนเคยปลูก กล้วยเป็นแถวล้อมรอบนะครับ ปัจจุบันนี้กล้วยก็ กล้วย หอมไทยหรือว่าหอมอิสราเอลนี่ก็ ค่อนข้างที่จะสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว หอมปทุมก็เหลืออยู่แค่2กอนอกนั้นจะเป็นหอมอิสราเอลซะมากกว่าที่ยังอนุรักษ์ไว้อยู่เรียกว่า ขยายพันธุ์ว่างั้นเถอะเพราะว่ามันเป็นกล้วยที่ค่อนข้างเครือ ยาวลูกใหญ่ ดกแล้วออกมาทีงาม ประมาณนั้นครับ นี่ก็เหมือนกัน ไม่ได้ถากถางมั่ง ที่เหลือดูนั่นแหละครับ ป่าแอปเปิลโอ้หญ้าอย่างรก ทำไม่ทัน ค่อนข้างปลูกหลายอย่างครับแต่ทำไม่ทัน มีเฉพาะวันอาทิตย์เวลาว่างนอกนั้นก็มัวแต่ทำงานกัน ก็เป็นมองดูแล้วนะครับก็น่าจะดีขึ้นเพราะว่า หลายๆอย่างมันรวมกัน อยู่ในที่เดียวกัน เรียกว่าถ้ามีป่ามีอะไรสักหน่อยหนึ่งก็น่าอยู่ขึ้นมา มันยังมีเหลือตกค้างนะครับผมนึกว่ามันหมดแล้ว นึกว่าเก็บไปหมดแล้วยังไม่แก่ครับนี่ อีกยังไม่แก่ ชุดนี้เนี่ยปลูกปีที่แล้ว ปีเดียวติดลูกเลย ยังไม่ครบปีด้วยซ้ำไปครับติดลูก อันนี้เข้ามาปีกว่าๆกับปีครึ่งแล้ว ก็ต้นเกือบท่วมหัวแล้วนี่ ก็ที่เหลือก็รอเก็บผลผลิตอย่างเดียว ขอบคุณครับ